กูอยากเรียนทำไมอ่ะ ไม่ได้แกล้งนะเนี่ย
เอามาเอามาเอามา
อ่า
อาลีเฮียเฮลี
อาลีเฮียเฮียหลี
เออ
ไอ้เหี้ย มึงจะเรียนไอ้เหี้ย
กูอยากรู้ว่าจบปริญญาโทเป็นเฮียไอ้สัสอยากรู้
ปริญญากี่ใบ
เรียนตั้งปริญญาโทสองใบเอาดิอาลีเฮียเฮียหลี
เรียนหนีไปเลย บอกเลยนะว่า ไม่ได้ไม่ได้ต้องพูดต้องพูด
อาลีเฮียเฮียหลี
อ่ะพูด
อาลีเฮียลี
ใครเรียกกูข้างใครเรียกกูข้าง ต้องการประเด็น ถือว่าข้ามนะถือว่า
ช้อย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 
ตาม
อาหีเลียอาเฮียหลี
อ่ะถูกครับผมไปตามครับผม
อาลีเฮียเฮียหลี
เฮ้ยถูก
อาลีเฮียเลียหี
ไปด้วยกันไปเรียนใครไปเลยเฮ้ย
เลียกัง
เอาไปไปไป
ได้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 
มึงมึงมึง
อาลีเฮียเฮียหลี
อาลี
เรียก่อนเรียนเลยฮะ แนวแนว
ทำอะไรวะ
อาลีเฮียเฮียหลี
อะไรนะ
อาลีเฮียเฮียหลี
อาลีเฮียเลียหลี กูอยากไปกับมันมากเลย
นี่ยังไม่ได้
มันไปด้วยกันเว้ยจริง มันมีความสุขขนาดมันเลีย ตัวลอยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อาลีเฮียเฮียหลี
เอาทีนะ
อาลีเฮียเฮียหลี
อาลีเฮียเลียหลี แล้วพากูไปจริง เออเอาใหม่เอาใหม่
มึงก็เลียเลยกูไม่เคยผิดอยู่แล้วอาลีเฮียเฮียหลี
อาลีเฮียเลียหลี
เออ
เออก็เมื่อกี้มึงพากูไป
อาลีเฮียเฮียหลี
อ่ะแน่
อะไรนะอะไรนะ